เออนั่นแหละเป็นไงอืมต่อยไปดิ สุดยอดฟดเห็นเปล่า
ไม่เห็นในทีวีดับเปล่า
อ้าวเหรอโหยนี่กำลังจะเปิดมวยดาราเลยอ่ะตอนนี้ดาราเขากำลังต่อยมวยกันเนี่ย เฮ้ยสุดยอด
ใครใครต่อยใคร
นั่นไงแมทแมทแมตตี้อ่ะแมตตี้ที่ต่อยแย่งเอ่อโฟกิสอ่ะ
<laughs> ใครวะ
แมตตี้ไงแมตตี้ที่ต่อยแย่งโฟกิสไง
อ๋อ
ที่ต่อยกับเนกอ่ะ
เออ อ๋อ
เออเนี่ยกำลังต่อยกันมันเลยดูดิโอ้โหแมตตี้สวนหมัดซ้ายไปแล้วหมัดซ้ายหมัดซ้ายหมัดซ้าย
โห ขาว ขาวมากขาวมาก
อันนี้เราดูรายการเดียวกันปะเนี่ย
จอทีวีขาวมากเลย
เอาเหรอโธ่ โอเคฮะโยสวัสดีทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้เจเคนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม MineCraft ใน map อะไรจ๊ะ
อะ
ทำไมวะ
ลักกี้บ็อกโปเกมอน
โฟนเวลาเขาดีดโฟนก็ต้องดีดตามเขาแด้นะฮะวันนี้เราอยู่กับ MineCraft Luckyblock Pokemon นะครับซึ่งวันนี้นะฮะเรามีลุงแบกิวนะครับที่จะคอยให้ quest เรานั่นเองนะครับ
เอ้ยเขากดไปแล้วอะ
เออโฟนกดไปแล้วเขาว่าไงมั่งลุงแบกิวว่าไงมั่งบุ้ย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 
เขาไม่พูดอะไรเลย
เดี๋ยวต้องพูดดินี่ไงลุงแบกิวบอกว่าก็เขาแปลลุงแบกิวไม่ให้ฟังว่าลุงแบกิวจะให้เราวันนี้นะฮะ
อ่ะ
quest ของเราวันนี้คือง่ายๆครับผมเป็นเขาเรียกว่า MineCraft อ่ะถ้าสมมุติเราหิวหรือว่าเราไม่มีอะไรกินเราจะต้องไปทำสิ่งใดครับ
ไปทำกับข้าว
อืมเกือบถูกแล้วคือเวลาโฟร์เข้าป่าเนี่ยแล้วโฟร์แบบไม่มีตัวเลือกไม่มีเซเว่นอีเลฟเว่นอ่ะโฟร์จะต้องทำอะไรครับ
กินใบไม้
อาหารที่มีคุณภาพมากกว่านั้นเวลากินเยอะๆแล้วจะทำให้เราฉลาดครับ
กินกล้วย
ถ้าเรากินแบบเออมีคนเขาทำมาเป็นเมล็ดเมล็ดเป็นยาอ่ะเอออันนั้นน่ะที่เพิ่ม ไอคิวอ่ะ
เฮ้ย
ไกลแล้วไกลแล้ว
แอปเปิล
แอปเปิลมันหน้าอีกสิอือ
<laughs>
วันนี้นะครับคุณลุงแบกิวนะฮะให้เราไปตกปลานั่นเองนะครับผม
เฮ้ย
ใช่วันนี้ลุงแบกิวให้เราไปตกปลา
ปลาอะไรอ่ะ
ไป
ฮัลโหลไม่ได้ยินเลยอ่ะฮัลโหล
อ่ะโอเคนะครับวันนี้ลุงแบกิวให้เราไปตกปลาอยู่สองชนิดเนี้ยซึ่งมันจะเป็นปลาเขาเรียกว่าปลาดิบอ่ะนี่เขาจะลองเสกให้ดูนะว่ามีปลาอะไรบ้าง
<laughs> คือ ปลามันจะมีสองอย่างก็ปลาตัวสีออกฟ้าฟ้า
อ่า
เทาๆกับปลาอีกปลาก็คือปลาแซลมอนแต่ว่าอันนี้
นี่ใช่นี่สองตัว
มอนก็จะเขินหน่อยเพราะว่าโดนแซวนะคะ
ว้าวมุกนี้เลิกเล่นซะ
ตอนนี้ทำ quest เสร็จแล้วส่งได้เลยใช่ไหม
อย่านี่เอามาเก็บไว้ในกล่องเลยนะฮะ
<laughs>
โอ้อันนี้เขากล่องกล่องซ้ายอ่ะเพื่อกล่องขวาไป ช่วยไม่ค่อยอิ่มเลยวันนี้คือแบบเป็น part ที่ยาจกยาจก ยาจกมากเลยว่ะ โอเคงั้นพร้อม
จกอะไรอ่ะ
หมั่นไส้ตลอดแล้วนะวันนี้มันจะมือหัวร้อนแล้วนะฮึอีเพราะรอบนี้เขาจะจับเวลาแต่ไม่มีสัญญาณเตือนเขาจะดูนาฬิกาที่คอมนะโอเคปะ
อืม
โอเค
เริ่มเลย
เริ่มแล้วครับจังหวะนี้ไปเลยครับผมหาแหล่งน้ำก่อน
โอ้ยโต๊ะ
พึ่งซึ่งผมรู้นะฮะแหล่งน้ำอยู่ตรงไหนผมจะไปตรงนี้ฮะถ้าเกิดมันถึงห้าโมงสี่สิบเมื่อไหร่เมื่อถึงตอนไหนเมื่อไหร่ก็จะบอกแล้วกันโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วปุ๊บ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 โอเคครับผมเจอแหล่งน้ำแล้วไอ้โฟร์ยังไม่ยังไม่ตกเลยโอ้โหไอ้โฟร์ยังไม่ตกปลาเลยทุกคนเอ๊ะแต่ว่ามันตกแล้ววะ
ตกแล้ว
เฮ้ยโฟร์จะเพิ่งตกดิปลาตรงนั้นมันไม่มีโฟร์ไม่รู้หรอมันเป็นแหล่งน้ำตื้น เออเออ
เหรอ
what the fuck เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ใต้น้ำโอ้โหสมุดสมุดมาทำไมตอนเล่น Survival ไม่เคยมาไปลงตกในน้ำนู่นเพิ่มประสิทธิภาพคูณสองเฮ้ยเฮ้ยได้ปลาเหรอเฮ้ยเขาได้แล้วหนึ่งตัวโฟร์
ไม่ได้
เขาได้แล้วหนึ่งตัวว่ะ
เขาไม่ได้
เขาได้แล้วหนึ่งตัว เตะมันลงน้ำไปก่อนเตะมันลงน้ำไปก่อนเอาละครับตอนนี้เราแอบมองก่อนเฮ้ย เจ เค เจ เค จะมาแพ้โฟร์ทุกตาไม่ได้โฟร์เขาได้สองแล้วเขาเหลือปลาแซลมอนว่ะ โฟร์อย่าขำอย่าขำอย่าขำคุณนึง หมั่นไส้วะ
<laughs>
เป็นไรถามจริงดีดเหรอเออ
ไม่ปลาไม่มาหาเขาบ้างเลยอะ <laughs>
ปลามันจะมาหาแต่คนหล่อๆนะก็
คุยด้วยแล้ว
เฮ้ยทำไมปลามันไม่มันไม่มันไม่มามาหาเขาแล้วเฮ้ยเขาได้ปลาตัวเดิมอ่ะโฟร์เฮ้ยเขาไม่ได้ปลาแซลมอนเลยว่ะ
เขาไม่ได้ปลาเลยก็ตีอะตีเขาแล้วมันก็ไม่มา
ไม่ใช่มันต้องมาดิแต่เขาไม่ได้ปลาแซลมอนอ่ะโฟร์เอาปลาแซลมอนมาแลกกับเขาไป
เขาไม่ได้ปลาเต้เข้าใจไหม
อุ้ยโฟร์โฟร์โฟร์เฮ้ยอุ้ยเขาได้แซลมอนแล้วหนึ่งตัว ลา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 
ไม่ตกเลย
ถ้ามันถ้ามันอ่าดึงเบ็ดมานะครับปลาก็จะเข้าตัวผมนั่นเองนี่ผมจะไม่ให้มันรู้ตัวนะฮะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบแล้ว เฮ้ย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 
<laughs>
เราเนี่ยมันลอกเลียนแบบนะเราเนี่ยฮะถอยไปเออถอยไป
<laughs>
โฟร์อย่าเกียน โฟร์
<laughs>
อะไรเข้าตัวเขาอะไรขำอะไร
ไม่แต่ประเด็นตอนนี้ปลาเขาเมื่อไหร่จะมา
ขำอะไร ไม่มาแล้ว เนี่ยยิ่งเราอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยปลาก็จะไม่เข้ามาแล้วมันจะมาหาเขาคนเดียวนะ เฮ้ยชนะใสๆเลยตอนนี้ผมได้กล่อง luckyblock แบบเยอะมากเฮ้ยเหลือหนึ่งนาทีแล้วว่ะโฟร์
ปลายังไม่ได้เลยอ่ะ
เออน้องยังไม่ได้งั้นเอาให้ได้สักตัวละกัน อ่ะเขาให้เวลาอีกหนึ่งนาทีห้าสิบเก้าห้าสิบแปดห้าสิบเจ็ดห้าสิบหก ห้าสิบห้าโอ้ยดึงก่อนทำไมเนี่ยห้าสิบเก้าใหม่
มันไม่ได้มันไม่ได้สักกล่องเลยอ่ะ
โอ้เขาก็ยังไม่ได้ว่ะโฟร์ปลาแซลมอนตกยากอ่ะทำไมแซลมอนมันตกยากจังอ่ะเฮ้ยขอหนึ่งตัวดิ
ไม่ตก
ไม่ได้กี่ตัวแล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาใช้สองตัวนะเว้ยเอ็งได้ครบแล้วเหรอ ชิบหายแล้วเหลือตัวคนเดียวโฟร์กลับมา
<laughs>
ไอ้โฟร์ โอ้ย
ขอไปแลกเควสกับแบกิวก่อนนะ
เฮ้ยยังไงผมยังไม่ได้วะเดี๋ยวแซลมอนมันต้องมาแซลมอนต้องมีคาถาว่ะเอิม
เต้เขาไม่ได้จะบอก
ว่า
คอมพีทไม่ได้
เว้ยอยู่ตรงนั้นแหละดีแล้วเราจะคอมพิวต์ไม่ได้ เสร็จโจรอย่างผมผมบอกเลย เสร็จโจรอย่างผมอืมโอ้โหยังไม่ได้
เขาไม่ได้พูดนะ มันส่งไม่ได้จริงๆกดตัวอะไร
กดออกเข้าใหม่เดียกดออกเข้าใหม่ ออกเข้าใหม่ก็ได้แล้ว
อ่ะจริงๆออกเกมอะนะ
เออออกเข้าใหม่ โอ้ได้ปลาปักเป้าเออไม่กดกดออกแล้วเข้าใหม่ไง
ไม่ได้ทำแล้ว
ใช่หรอ
อืม
ชิบไก่แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเขาแล้วกันให้เวลาตกอีกถึงห้าสิบสองนะห้าสิบสองปุ๊บตัดสินคือแพ้ก็คือแพ้เลยนะโอเคปะ
ไม่
โอเคเราถึงห้าสองแล้วกันนะตอนนี้ผมก็ไปละไปละไปไป
ไม่
complete ก่อน
<chuckles>
โอเคตอนนี้ผมแกล้งลุงแบกิวเรียบร้อยแล้วผมจะลองแลกดูนะ ทึบเรียบร้อยได้แล้วไอ้โฟนมาตก
เหรอ ได้เลยเหรอ
โฟนให้เวลาอีกหนึ่งนาทีไอ้ขี้กอง
ขี้โกงอะไรอ่ะก็เต้หลอกเขาไปหาลุงแบกิวอ่ะมันไม่ได้มันเป็นความผิดพลาด
โอ้ เอาโอเคถือว่าเจ้ากันโอเคอะโอเคเวลาเหลือ
เออเป็นความผิดพลาดของแก
ถึงห้าสี่นะห้าสี่ปุ๊บต้องไปเลยโฟร์ทขอแลกปลาปลานี้หน่อยดิปลาอุ้ยเขาลืมปิด game mode อ่ะปลาเขาไม่หายไปสองตัวทิ้งก่อนทิ้งก่อนเดี๋ยวหาว่าโกง
เอ้ย
ทิ้งแล้วทิ้งแล้วโอ้โหเขาไม่เคยโกงโฟร์เลยนะจริงๆโฟร์ขอปลาเอ่อปลาสลิดตัวสีแดงสองตัวเดี๋ยวแลกกันเอาปะ
เคย ไม่มี
เฮ้ยอย่ามาทำอย่างนี้ได้ว่าแลกกันเนี่ย
ก็มันไม่ได้อ่ะ
อ้าวมันไม่ได้ก็เสร็จโจรนี่ครับโอ้โหเขาได้แต่ปลานี้ว่ะปลาแบบ โคตรเยอะอะเต็มตัวแล้วเนี่ยปลาดิบเนี่ย
เขาไม่ได้จริงๆอ่ะ
เออได้จำไว้เองเปิดศึกนะ luckyblock โปเกมอน part นี้เองเปิดศึกกับเขาเองรู้เดี๋ยวรู้เก้าแปดเจ็ด
แหมนับตอนเปล่าตัวเองวิ่งมาไม่นับโอ้โห
หก อ่านับพร้อมกันอ่าวางเบ็ดพร้อมกันมารอบสุดท้ายมารอบไม่รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายมาวางเบ็ดพร้อมกันนะหนึ่งสองโอเคอันนี้รอบสุดท้ายนะ
พอแล้วไม่เอาแล้ว เฮ้ยมาสีส้ม
อ่า ไง
มันบินมา
เฮ้ยโฟร์ขอปลาสีส้มตัวหนึ่งดิ เขาอยากได้ปลาสีส้มมาก็ขอสีส้มตัวหนึ่งเร็ว
ไม่
เดี๋ยวเขาจะได้มีหกสิบกล่องในการเปิดนะ
ไม่
อืมเร็วเร็ว
ไม่ เต้ไม่รู้หรือไงว่าเขาได้แค่กล่องเดียว
เขาก็ได้แค่กล่องเดียวอุ้ยเข้าไอ้โฟร์ไปแล้วอุ้ยได้เหมือนกันว่ะไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วหมดแล้วจ้าโอเคครับตอนนี้คือผมได้กล่อง lucky block มาชัวร์ๆหรือหกสิบกล่องเนี่ย มันขี้โกงกันดู
<chuckles>
กลับบ้าน
ไม่เขาเช็คว่ามีปลาแถวนี้หรือเปล่า
อ๋อไม่ต้องเช็คไม่ต้องเช็คมันมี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 
เหรอ
มีเขาจำได้ก็เคยมาปล่อยอยู่ตอนเด็กเขามาปล่อยปลาแถวนี้แหละ
เต้กู
โอ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะโอ้ยตื่นเต้นโอ้ยกลัวว้ายกลัวแล้วโอเคครับซึ่งโจทย์ในครั้งนี้นะฮะมีอยู่ว่าอะไรครับโฟร์
<chuckles> แว่ ฮะ
อ้าวเฮ้ย
ส่งงี้เลยเหรอ
เออส่งมางี้เลยโจทย์ตามใจโฟร์ทจะโจทย์ตามไฟโฟร์ท
เรา
เรา
จะจับ
เราจะจับ
โปเกมอน
โปเกมอน
มีสีขาวมากที่สุด
โอ้สีขาวไม่ได้สุดเครียดเลยมันจะมีอยู่กี่ตัวเองวะเนี่ยเรซิลัมตัวหนึ่งแล้ว
ตัวที่มันขาวแบบขาวโพลนทั้งตัวแต่ถ้าเราจับตัวไหนที่มันแบบมันไม่ขาวขนาดนั้นอาจจะแบบขาวเหลืองอะไรก็ได้เอาที่มีขาวแล้วเรามาดูกันว่าแบบ
ใครขาวมากกว่าอย่างนี้เหรอ
ใครมันดูขาว ใช่
เฮ้ยงั้นโปเกมอนตัวนี้มันต้องใช้ครีมมาดิครีมผิวขาวเงี้ยวะ
แต่ถ้าได้ หลายตัวก็ชนะไปเลย
อ่าได้โอเคเน้นจำนวนได้ใช่ไหมได้
ใช่
พร้อมอ่ะพร้อมนะ
หอมมากนะ
ไปแล้วครับ part นี้คือผมน่าจะ win เพราะว่าผมมีตัวเลือกที่เปิดเยอะมากกว่าไอโฟร์หลายเท่านะตีว่าสองเท่า ผมมีหกสิบกล่องไอโฟร์มีแค่เท่าไหร่เอง
เหรอ เขาไม่กล่อง
อ้าวเงี้ยก็มีเสมอกันนะดิโอ้โหเงี้ยก็ไม่ได้เปรียบเท่าไหร่
ฮะ
ไอ้นี่มันชอบขิงว่ะ
ใช่สีขาว
โฟร์รู้ป่ะถึงโฟร์จะชอบขิงแต่เขาชอบคุณอะชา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 โอเคครับจังหวะนี้เปิดให้ไวเลยครับสีขาวมากที่สุดอะไรนะโฟร์พูดว่าอะไรนะฮะฮะ
ใช่ ชอบขิงข่าตะไคร้
เฮ้ยเนี่ยเขาจับแพะได้เปล่าแพะหรือแกะวะเนี่ยเขาจับแกะได้ป่ะ
Skeleton เขาจับได้ไหมอะ
เออจับได้มันเป็นโปเกมอนสีขาว นี่อะไรที่ขาวๆหุ้ยนี่ขาวแล้วหนึ่งผมจับก่อนเฮ้ยบอลมียี่สิบลูกเองนี่หว่าต้องเลือกจับ จับแบบตามใจไม่ได้ละ โอเคแต่เน้นจำนวนนี่หว่าเน้นจำนวนที่มันขาวๆมากที่สุดอะ โปเกมอนผมต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะครีมทาผิวสีขาวนี่เขาเรียกว่าอะไรวะโฟร์
โลชั่น
โลชั่นเหรอต้องทาโลชั่นเยอะๆเหรอ อืมแล้วโปเกมอนผิวมันจะไม่เสียหรอว่าทาโลชั่นเยอะๆ อืม
ก็มันเป็นครีมบำรุงผิวนี่
หุย เปลี่ยนเป็นสีดำแทนได้ไหมโปเกมอนที่ดำที่สุดอะ
ไม่ได้ ไม่ทันแล้วเราพูดไปแล้วพูดทำไมคำนั้น
เฮ้ยโคตรเท่อะ อามอกอะ ผมจับก่อนเลยตัวนี้ อันนี้ขอนอกเหนือคอลเลกชันนะแต่เพราะว่าแม่งโคตรเท่เลย อุ้ย level up กระจุยเลยว่ะ โอเค double double click เอามาแทนท่านี้
เขาได้ละเต้เขาได้ละ
เขาก็ได้แล้วโค้ชเขาก็พูดอย่างนั้นแหละเขาก็เขาก็ได้ตั้งนานแล้ว โปเกมอนเขาผิวขาวเยอะแยะเออเขาเอาไปอบกับไอ้เนี้ยแป้งอ่ะ ไอ้ทาแป้งให้มันเลย ไม่หาหรอวะถามจริง
ไม่ใช่เขาจริงจังกับการจับกูมี่อยู่แต่ว่ากูมี่ไม่เข้ามาหาเขาเลย
อืมกูมี่ไม่ชอบคนไม่สวยวะเสียใจด้วยนะ <laughs> ทำไมทำไมคุณยอมรับความจริงไม่ได้เหรอฮะ
ไม่ทำไม ก็ไม่ทำไมอะนะ
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
ว้าเต้ช่วยด้วย
โอ้ยโฟร์เขาได้นกตัวนี้มาโคตรดุเลย
เต้ของหายหมดเลยไหมของหายหมดเลยของตก
อ้าวใช่เหรอหายแล้วโอเคครับมาลุยกันต่อฮะเมื่อกี้มีการตายแล้วของหายนิดหน่อยนะครับเฮ้ยผมอยากรีวิวโปเกมอนตัวนี้ว่ะแม่งโคตรเท่เลยว่ะเฮ้ยทำไมมันเป็นร่างนี้ทุกคนใครรู้คอมเมนต์บอกผมที โฟร์เท่ปะโปเกมอนสีดำ ถ้า part หน้านะเป็นโปเกมอนสีดำนะเขาบอกเลยเขาจะจับตัวนี้ให้ได้ ให้จง มีคนตาย <laughs> เดี๋ยวยังรอดนะยังรอดนะ
ไม่
เฮ้ยดูดิโฟร์ก็เท่อะอ๋อดูดู
แต่ตัวนี้คือสีขาวนะคะ คุณอย่าลืมนะคะว่ามันต้องเป็นสีอะไร
ไหนสีขาว โอ้ยเขาไม่ไม่สีเพราะว่าเขามีตัวสีขาวอยู่แล้ว อ๋อเขียวปิดเลย หุยอันนี้แหละขาวของจริง ขาวสุดๆโอ้ยอาซีอุสนะฮะผมจับอาซีอุสมาอยู่ในครอบครองเรียบร้อยแล้ว
<chuckles> แกไม่เห็นหรอกว่าตัวอะไรของฉันที่ฉันได้มา
<laughs> ตัวอะไรครับคุณได้ตัวอะไรมาถามจริง
บอกหรอก
อ่า
ให้รอดูเอาเองนะจ๊ะ
หยุดวิวัฒนาการ evolution concerns เนี่ยไหนนี่เดี๋ยวรอดูก็ได้ครับผมไม่ซีเรียสผมไม่รีบด้วยตอนนี้เพราะยังไงผมก็ชนะแล้วอะ
ก็เน้น ก็เน้นพื้นที่สีขาวเยอะที่สุดอะนะแล้ว
อุ้ยโฟร์นี่ก็สีขาวเยอะที่สุดเหมือนกันนะดูดิเขาไม่อยากจะพูดเยอะว่ะของเขามีแต่ขาวๆโอ้ยนี่ไงเลซิลัมเอ้ยอันนี้คิวเลมนี่หว่า
<sighs> เรคอสต้าออกมาอีกแล้ว เบื่อ
เฮ้ยเลซิลัมมันขาวปะวะ น่าจะขาวแหละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหตอนนี้คือผมชนะร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน ตอนนี้ผมได้ตัวสีขาวมาประมาณสิบยี่สิบตัว
ถ้า ถ้ามั่นใจขนาดนี้ก็เอาไปเลยจ้ะ
อ่ามงต้องลงแล้วจังหวะนี้จริงๆ
มงลงนะ
นี่เหลือสามสิบกล่องวะปั๊บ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 
เหลือ ยี่สิบหก ยังไม่พูดเลยอะจ้ะ
โอ้โห อย่างขาว ถ้าไม่นับตรงลายๆก็เป็นสีขาวเหมือนกันแหละ สงสัยไปทำผิวมา เอาละครับเอาละครับโปเกมอนขาวๆผมนี่มันชอบจริงๆเลย
เฮ้ยตัวขาวจังเลยอะเฮ้อเบื่อจังเลย
คุณอย่ามาขิงผมนะมันคุณยังไม่ขาวสุดจริงๆอ่ะ
เหรอ
เออนี่ขาวแบบ
เราอย่าลืมนะว่าเราก็เน้นจำนวนเหมือนกันนะ
จำนวนนี้เต็มเลยตอนนี้เต็มกระเป๋าเลยอะฟอส
จริงเหรอ
ใช่จริงๆอันนี้จริงๆแบบสาระเลยนะคือแบบไม่อยากจะพูดเยอะอย่ามาขิงได้ปะหึ
ก็ขิงอยู่นะ
ก็ฟอสขิงเหรอฟอสชอบขิงเหรอฟอสไม่เป็นขามั้งไงหืมทำไมไม่เราเป็นแข่งขาตะไคร้อ่ะหืม
ไม่เอา ผิดอะ
ก็เดี๋ยวก็รู้อะนะไม่อยากจะพูดเยอะจริงๆอ่ะพูดเยอะแล้วเจ็บคออ่ะอืมแย่จัง
คนอย่างฉันยังไม่พูดสักคำเลยอะเนาะ
เอ้ยแย่จัง เอ้ย
โอ๊ย ตัวขาวอีกแล้ว เบื่อจังเลย หยุดขาวได้ไหมจ๊ะ
อุ๊ยอันนี้ไม่ใช่ หยุดขาวได้ไหมจ๊ะอุ้ยน่ารักอ่ะพอ
<chuckles>
evolution อุ้ยร่างสองมือล้วงกระเป๋าด้วยโคตรเฟี้ยวเฟี้ยวกว่าไอโฟร์เยอะเลยวะ
เออ จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว
ยี่สิบกล่องอ่ะก็เหลือยี่สิบกล่องอ่ะก็มีตัวเลือกอีกเยอะอ่ะนะ
ก็เหลือสามกล่องอะนะ ก็ ก็เก็บไปหมดแล้วอะนะ
ก็เก็บไปดีแล้วถ้าไม่ขาวไม่จริงอุ้ยขาวขาวฟุดฟุดจับครับ
เออ ไม่ขาวแล้วเหรอ ไม่ขาวแล้วเหรอ
อ้าวมาแอบดูอ่ะดูดิอุ้ยไม่แอบดูด้วย
นี่ๆๆ ตัวนี้ยังขาวกว่าอีก นี่ ๆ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 
โอ้ยก็ก็ขาวอย่างนั้นผมก็มีแล้วอะ เอ้ย ของผมอาจจะขี้คมขี้ใครขึ้นมากมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะน้องฟอส
สกปรกเหมือนเจ้าของอะดิ
อ้าวพูดคำนี้มาขึ้นเลยจังหวะนี้มาที่ตัวขาวๆมาเดี๋ยวนี้เลยนะเออขาวพอปะล่ะเนี่ยขาวเลยเนี่ยจับแม่ม ขาวขาวจัด
ตรงไหน หรือว่าฟ้า
ขาว ไม่เห็นสีขาวไงเออตาบอดสีเหรอ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลย นี่ก็สู้จังเลยนะ เมื่อกี้มันด่าเราเราจะไปยอม ขาวพอไหมเนี่ยดูกล้ามปูเนี่ยขาวไหม ไม่จับด้วยบอกเลยมันยังไม่ขาวสุด มามาดูกล่องร้อยเปอร์เซ็นต์ปั๊มเซนบีมึงมาทำไม โอ้ย ไม่ต้องมาบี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 ใกล้หู หงุดหงิดอยากใส่เดียวโอ้ไปไกลๆเลย อืมนี่ไงครับขาวพอไหมล่ะครับ <laughs> ขาวสุดๆจับดีครับ ถ้าเองยังบอกว่าไม่ขาวนี่เองไม่รู้จะไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วโฟร์ ถ้าขาวกว่านี้ก็เผือกเลยแล้วจริงหมดแล้วว่ะกลับบ้านนี่ครับจังหวะนี้
วายหมดแล้ว
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราไปวัดกันที่บ้านนี่ไงว่าใครจะขาวสุดๆกว่า
ตกลงจะไปวัดหรือไปบ้านหรอ
มาไหมมาไหมโอเคครับผมจะมาเลือกโปเกมอนที่ขาวที่สุดแล้วก็เอามารวมกันให้มากที่สุดนะเฮ้ยตัวนี้ขาวจัด อืมเอ้าทำไมตัวขาวผมมันมีอยู่แค่นี้เองวะเดี๋ยวนะ เฮ้ยแพ้โฟร์มาเนี่ยอืม ตัวนี้ไปแทนตัวนี้ละกันนะขอดูนะตัวนี้ขาวจริงป่าวะนูเมกอนนะนูเมกอนเอ๊ะมันสีม่วงหรือว่าสีขาววะโฟร์ดูให้เขาเลยดิ
สีม่วงตัดแพ้
ว้านี่มันเป็นสีม่วงเหรอโอ้ตายแล้วเต้ตายแล้ว ผมเปิด shader ไงผมเลยดูมันไม่ขาวอ่ะ แต่เนี้ยขาวแน่นอน
จริงๆแล้ว
ยังไงก็ขาวตัวเนี้ย อ่ะอ่ะมามามาแข่งตัวเดียวเอาตัวเดียวจบเลยโฟร์มาข้างบนมามามา ตัวเดียวจบเลยวัดกันเลยใครขาวสุดตัวนั้นจบไม่ต้องอะไรเยอะไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอว่ะ เพราะถ้าเองเอาเลือกตอนนั้นมานี่คือปรับเพอะไรมันไม่ขาวเลยนะ แต่ละตัวที่มันเปิดมันคุณหนักใจมันขาวตรงไหนวะ <laughs> นี่ขาวของเองเหรอถามจริง
มา อะไร
<laughs> มา
ทำไม
เลือกมาตัวเดียวเลยเอาตัวเดียวเลยจบจบกันไปมาสาม สอง หนึ่งโปเกมอนสีขาวนี่ เสียใจด้วยนะเขาขาวกว่า
ของเขาก็ขึ้นได้
แต่เขาขาวอะโฟส
เขาก็ขาว
ถ้าเองกับตัวนั้นเขาตัวนี้อ่ะเขาก็ขึ้นได้เขาข้ามมิติได้ด้วยเองข้ามได้ปะเออข้ามมิติแมกแมกโฮแมกกาโฮได้ปะแมกกาโฮฮะ
ก็ไปได้นี่
เออเนี่ยอนุว่านะครับทุกคนช่วยกันโหวตแล้วกันว่าคุณจะเลือกตัวไหนระหว่างตัวผมกับตัวโฟร์ ของไอ้โฟร์นี่กีราติน่านะฮะของผมนี่เป็นอ่าอาเซอุสนะครับผมนะใครขาวที่สุด ความเก่งเราไม่พูดถึงนะเพราะว่ามันอาจจะสูสีกันนะไอ้สองตัวนี้ แต่ไม่ว่าใครขาวที่สุดแต่ความจริงก็คือผมขาวสุดไม่ต้องเลือกหรอกจริงๆดูแค่นี้ก็รู้แล้วใช่ไหม
เขาเก่งกว่าเยอะ
ถ้าไปเลือกไอโฟนนี่คือแบบแย่มากเลยนะมันขาวตรงไหนวะตัวนั้น นี่มันขาวตัวไหน
ก็มันมีส่วนที่ขาวอยู่เยอะไง
โฟร์ของโฟร์แค่ตัวใหญ่ของเขาเนี่ยขาวทั้งตัวมีสีทองอยู่กระดิกกระดอยเนี่ยเห็นว่า โอ้
ไม่ขาว
ถึงตัว จำไว้นะโฟร์ถึงตัวเขาจะขาวแค่ไหนแต่เขาไม่ตาขาวครับเขาบวกอย่างเดียวครับผม
อ้าวแล้ว ถ้าไม่มีตาสีขาวแล้วตาสีดำหมดเลยเหรอ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ถ้าเกิดชอบโปรเจกต์นี้นะฮะจะทำให้ดูบ่อยๆเลยนะครับผมโอเควันนี้ขอบคุณนะครับไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ตบมันเลยไอตัวดำ ยูฮูโคตรเท่ตัวเนี้ย